อะไรตอนนี้ครับผมนี่เหมือนกัน เป็นพอเดือนนี้ประมาณนี้ครับผม เดือน เมษา มีนาเมษานี่แหละครับผมนะนี่ตอนนี้ อันนี้คือนอนจอลำต้นเนี่ยครับผมใหญ่ไปเลยเดี๋ยวผม ง่ายเลยนั่นนะ เจาะลงไปเรือนี้ถ้าเราไม่ทำลายหรือไม่ตัดไม่ตัดดักเนี่ยครับผมมันก็จะลงไปถึงลำต้นมันก็กินที่ทราย หนึ่งสองตรงนู้นตัวหนึ่งกันนะกินที่ห้อยอยู่นะครับ สองกิ่งเนี้ยมันก็จะไปลงตอนเดียวกันลงตรงเนี้ยถ้ามีสามซี่สามซี่กิ่งนี้ลงมาเนี่ย ตายเลยครับผม นะฮะ นี่คือสิ่งที่ที่รายของนอนจอลำต้นแต่เราเห็นแล้วเนี่ย เราเห็นสภาพภายนอกมันเนี่ยเราก็ทำลาย มันเสียก่อนนะครับคนที่มันจะทำลายเรา เนี่ยเดินไปกับ เดี๋ยวก็จะ ทำหนาว มังคุด บานๆกับผมทำตามที่ทุนมี นะครับผมไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ผมรอบที่ผ่านมา ผมได้มาจากสวนมังคุดมาฮิตนึง ผมก็ใส่ปุ๋ย ถาดรอง ก็ใส่ปุ๋ยลักไปประมาณ ทำที่พันบาท นะครับผมไม่ไม่ไม่ได้ ว่าควักเนื้อต้องมาลงทุนต้องกู้อะไรผมเป็นหนี้เป็นสินมาจากการกู้มาลงทุนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของ มะนาวเนี่ยพอสมควรแต่ก็เลย คุยกับภรรยาว่า คงไม่ต้องกู้ได้มากันลงไปทำแบบบ้านๆ ทำเท่าที่มี มันสมองกับซองแค้น นะครับผม นี่ดอกกล้วย นะครับ ดอกกล้วยเทือน นี่ลูกอ่อน กินน้อยนะครับผมลูกอ่อน ดอกมันก็เรือปลีมันก็กินได้ก็พาไปลวกแต่มันจะมียางมากว่ากล้วย กล้วยน้ำว้าตะกี้นะครับผมแต่ก็ข้ามมากินได้ไหมกินได้ เนี่ยผมพาไปดู ยางคาที่เขาชี้แหละลงเนี่ยหรอกขนาดไหนเนี่ย นะครับ นี่ต้นส้มนาวที่หล่ม เนี่ยส้มนาวไข่ ส้มนาวไข่เนี่ยจะ น้ำหมาก นี่กลิ่นหอม ตาอิติลูกยาว อันนี้อ๋ออันนี้ร่องรอยของของเขาเรียกภาษาต่างตายเนี่ยเขาเรียกว่าหมู นอนหมูเจาะเป็นแมลงเกิดจากแมลงกลางคืนจะนิดนึงเจาะวางไข่นะครับผม เนี่ย หมูภาษาใต้หมูนอนเจาะท้องหมู ในท้องหมูในท้องหนาวเนี่ยครับผม จะอยู่เป็นนอนตัวเป็นคน เดี๋ยวไหวทำสี่วันเนี่ยผมจะลองผ้าแล้วลูกมันเยอะแหละตัวมันอยู่บนพื้น เนี่ยไหวเอาพันกับผมทำกิ่งพัน อันนี้มังคุดอย่างแดงเลยครับผม คาตาดาน ลวกไม่มีอะไรดีครับเดี๋ยวก็จะมาเอาต้นค้อยนี่ออก ก็ว่าจะเว้นไว้สักนิดนึง แล้วก็เอาหวามาคลุมเพื่อให้มันแหล่ช่วยห้าม สภาพส่วนสภาพสมหนาว เดี๋ยวผมพาไปแลที่ ผักเลี้ยง ผมปลูกไว้ที่สวนต้นหนาว วันนี้แวะพามาแลเดินทั่วๆก่อนครับผม แลว่าอะไรเป็นอะไรหลังจากที่ผมฉีดยาแล้ว ครับผมมันยังไม่เรียบร้อยเท่าใด มันผักเลี้ยงครับผม นะเป็นกอ กอผักเลี้ยง นะครับผมทั้งหมดนะ ผักเลี้ยงนี้เดี๋ยวก็จะผมก็จะ ขยาย ต้นต้นเล็กๆเนี่ยนะครับผมไปปลูกใน ใน ระหว่างรอง มังคุดเนี่ย นะครับ ผักเลี้ยง เดี๋ยวผมเข้าไปเดินพาไปแลรองนี่ นี่ผักเลี้ยงครับผม มังคุดน่าจะรอดเลยเรื่องนอนนะครับผม ยอดไม่มี จะมีโรคอื่นเข้ามานั่นจะเป็นแมง ตัวเล็กหวางไข่ ไข่แมง นั่นคือผักเลี้ยง ในช่วงนั้นนะครับผมสภาพผักเลี้ยง ยอดผักเลี้ยงแล้วก็ ยอดมังคุด เวลาเราเราเราปลูกให้มัน ช่องช่องข้างเนี่ยเต็มหมดปะเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมันจะได้ประโยชน์ของการ ช่วยลงมาแลดินนะครับ ดินในใต้โคนผักเลี้ยงกันนะครับผมจะไม่มีหญ้าเลย นะครับผมแล้วก็ใบของผักเลี้ยงที่ที่ล้นลงเนี่ย เปรียบเทียบกับโคนมังคุดนะครับผม โคนมังคุดกับโคนผักเลี้ยงเนี่ย ขนาดใบผักเลี้ยงเนี่ยจะย่อยถ้าได้เร็วว่า ใบใบมังคุดนะครับโคน จะไม่มีหญ้าอยู่ถ้าเราปลูกทั้งหมดเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องหญ้าเนี่ย น้อยลงนะครับ ให้พาไปเลย นี่มังคุดตอนนี้ที่พาวันก่อนแวบๆที่ผมแต่งกิ่งนะครับผมเนี่ยแต่งไว้ ประมาณนี้ ทดลองแต่งไปก่อนกับผมไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไง นี่โคนมังคุดกับโคนผักเลี้ยงนี่ต้นยางผม เนี่ยครับ เป็นป่าเลยนะ มันถ้าปลูกกันเป็นวงจริงๆก็คือมันเข้าวงกตแต่งไงดี นะครับ ยอดทีเนี้ย เขาเรียก เรียกไล่นะครับผมไล่เหล็กๆกว่าเนี่ย ไล่เดินแน่มันจะเดินมากับราก มาทางรากกับผักเลี้ยงแล้วมันแตกขึ้นเนี่ยผม ให้ท่อนนั่นแหละทักตอนนึงอ่าเนี่ยครับผม ขาดเลยนะ เนี่ยเป็นรากผักเลี้ยงมันเนี่ยครับผม มีต้นนะมีราก แล้วก็จะตัด ประมาณเนี้ยเอาไปขยายพันธุ์ไปปลูกเลยช่วงหน้าฝน นี่ครับผมต้นออกมา แต่ถ้าต้น ต้นแบบนี้เอาไปปลูก ไม่ไม่ ไม่ขึ้นนะครับผมไม่ติดไม่มีนะครับตรงอาทิตย์วันนี้ นะครับจะขึ้น ถึงจะขยายพันธุ์ได้แบบนี้ไม่ไม่ คาดแบบนี้ไม่ไม่ ไม่ไม่ติดไปปลูกก็ไม่ติดนะครับเนี่ยผักเลี้ยง นอนดูครับผมดูยาวๆไปหน่อย ด้านซ้ายผักเลี้ยงด้านขวาผักเลี้ยง ผมปลูกไว้ นี่ไม่ได้ปลูกจากมดนี้นะครับผมปลูกไปต้นกอ เดี๋ยวผมไปแล่ที ห้าต้นที่มันมันต้นแหมมันต้นเยอะๆนะครับผมปลูกไป เนี่ยครับผม เดี๋ยวผมผ่ามาห้าแหล่ต้นแหมต้นที่ผมปลูกเลย นั่นแหละครับ ต้นเยอะๆโคนอันนี้มันแตกเต็มหมดอ่ะเนาะต้นเยอะนู้นนะครับผม ใหญ่ นะครับผมโคน ในดินในใน ในผักเลี้ยงนะครับผมไม่มี โคนเยอะอะต้นเยอะๆนะที่เหลือเนี่ยเป็นลูกมันนะครับว่ามันแตกไปตามรากนะที่ผมบอก นั่นก็จะ ขยายพันธุ์ มาครับผม แต่งไอ้จีแต่งเป็นโชดช่วยทีหลังกับไข่ มาเที่ยวมาชมมาอะไรก็จะได้เห็นป่าผักเลี้ยง ที่มองเป็นเข้าวงกตได้เลย นะครับผมแต่งจะพาเดินไปแหละ สายผักเลี้ยงคว้าผักเลี้ยงนะครับผม ตัวเตือนเว้นหน่อย นี่ครับ มังคุด เนี่ย เนี่ยครับผม นอนจอลำต้นนะ มีถั่วครับผมนี่ผมเดินมาตรงนี้ก็มี เนี่ยนอนจอลำต้นมีถั่วครับผม ตอนนี้ซองกิ่งสามกิ่งให้ต่อ จะต้องมาแต่งแล้วก็แต่งคุณ เอาผักเลี้ยงออก โอ้ นะสภาพก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ก่อนที่จะจะแต่ง นะครับผมไม่ตัดหญ้าไม่ตัดได้ทีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินลุยผักเลี้ยงนะเดินลุยกันไปแรกครับผม ต้นยางเมื่อก่อนเนี่ย เอาเป็นนอก <laughs> ผมก็แซมยางไปไปนั้นนึงถัดมาเนี่ย ยางกับมังคุดเนี่ยมันอยู่กัน ไม่ได้ ก็เลยเอายางลง ก็จะเอามังคุดอย่างเดียวแหละก็ นะครับ คือมันไม่ได้พ้นจากยางนะครับผม นกอยู่นก นกกว่าไก่ <laughs> นะ สภาพในป่าปักเลี้ยงไม่มีหญ้า ไม่มีหญ้า ครับ นะครับ นะครับผมคลิปนี้ก็คงจะจบ วันนี้พามาชมแบบ เกินๆหน่อยก่อน นะครับ อันนี้ก็ ผม เจ้าของนามปากกาลูกแมวหน้าโรงนั่งลุง กับฝากว่า หลังจากที่ย่างให้กันเขียนบล็อกไล่ฐานก็รู้จักผม และฐานก็คงจะเป็น สอบถามว่าเป็นใครมาจากไง ผมเขียนบล็อกอยู่ในโอเคเนชั่นเรื่องราวต่างๆที่ผมเขียนไว้ทำไว้เป็นประสบการณ์ เดี๋ยวจะนำมามาทดลองทำและลงมือทำที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าทดแล้วว่ามันจะทำออกมาแล้วเนี่ยได้พ้นมาขนาดไหนโดยใช้ส่วนพื้นที่ประมาณ เก้าไร่ตรงนี้นะครับผมเป็นที่มรดกภรรยา ก็จะลงมือทำ ปรับปรุงตัวตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวชัดเรื่องชัดราว แล้วก็จะมามามาทำให้แล้วว่า ได้ผลหรือไม่ได้ผล นะครับทำไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ต้นเนื้อต้นตอผมปลูกไว้ไว้ไว้กิน นะครับผมไม่มีได้มานะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม